Didn't even get to cross.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่เกม Resident Evil 4 กันอีกรอบนะ โอเค part ที่แล้วผมก็บอกแล้วว่าจะเจอกับไอ้ปรสิต ไอ้หัวงอก ไอ้ถั่วงอกเรานี่เอง ก็ ในใครที่เล่นใน Play 2 ก็จะรู้มาก่อนแล้วนะครับ ว่าเราต้องเจอกับอะไรนะ หลังจากที่สู้กับปลายักษ์เสร็จ โอเค come on man โอ้ โอ้สามเล่นเหรอ มันจะดีไหมเนี่ยสามคนเลยเหรอ โอเค อะไร สามเลยเหรอเอ้ย ไม่ถูกเลย คนมาละ ทำไม โอ้โห ยิงแค่มือแม่งออกทางหัว ใส่ยิงไปถูกจุดที่ปรสิตอยู่นะ ออกทางหัวเลย ยังไงครับพี่ยังไงครับพี่ยังไงครับพี่น้องไม่ตายด้วยนะ แจ๋วตาย โอเค เก็บไปเรื่อยๆปั๊มวิวรัวๆครับ โอเค ฟันไปหนึ่งครั้ง ได้ flashlight ไม่ใช่ flashlight สิระเบิดแฟลชก็ระเบิดแสงแหละ ถ้าเป็นภาษาบ้านนะ โอเค ได้มาอีกหนึ่งแล้ว ได้หน้ากาก เอาไว้ใส่เล่นวันฮาโลวีนนะ ถุยไม่ใช่ เอาไว้ขายนะครับ ก็จะเล่นมุกกับความฮานิดหน่อยนะ ถึงมันจะไม่ฮาก็เถอะ โอเค ไปต่อ ก็ โอเค ซ้ายมาเจอสามตัวสี่ตัวเลยนะ ไม่ต้องต้อนรับผมขนาดนั้นก็ได้ ผมเกรงใจ โอเค สมุนไพรสีเหลือง เอ้ย เอาดิ ปืนแรงนะ ปืนพี่ไม่แรงเอ้ย แม่นเว้ย โอเค อุ้ย โดน ยังไงสงสัยมาหลังแน่นอน What eat แดกอ๋อตายแล้ว โอเค เออ นี่ไง แต่ว่ามาบีบคอกันเฉยเลย เราไปทำอะไรให้นายโกรธเพื่อน โอ้โห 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 ไอ้ถั่วงอก มาได้ไง มา โห ถั่วงอก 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 นี่ไง ตายเลยนัดเดียวจอด โอเค เก็บก่อน เก็บของก่อนแป๊บ นี่ ได้มาละ เอาแล้ว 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 มันล่วง เอา โอ้โห สองตัว ไม่ไหว เคลียร์ปัญหาไม่จบครับ อย่างนี้ต้อง ระเบิดแฟลชมาเลย เอาโอ้โห อย่าค้าง นึกว่าจะค้าง อุ้ย ตูม ตายไหม ล่วง ปรสิตจะแพ้แฟลชนะ จำไว้ให้ขึ้นใจ เจอปรสิตเราต้องใช้แฟลช โอเค จบแล้ว easy easy เลย นี่ขนาดเล่น hard นะ โอเค ต่อไป พี่เบิกเราเองครับ
Come back anytime.
พี่ยักษ์หัวทึบ โอเค ลีออนเดินมาถึงนี่ เจอหมาร้อง มันเลยแวะดู โอ้ อะไรระเบิดแฟลชใช้กับยักษ์ได้ผลด้วย สุดยอด เอาดิ เอ้ย เอาดิ เอาดิ จะทำอะไร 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 แป๊บนะ เปลี่ยนเป้าหมายก่อน เฮ้ย โอ้อะ โอ้ย เจ็บ เจ็บ งานนี้ เจ็บหนักบอกเลย วิ่งกันครับ ไปแล้ว โอ้โห อ้าว ไปยิงใส่ลูกกระสุนอีก ซวยละงานนี้ โอ้ย เฉียดไป พระเจ้า ทำอะไรแล้วเหรอ มันได้แดก แต่ตอนนี้กูขอแดกยาก่อน กัญชา กัญชา โอเค เลือดเต็มแล้ว มา โบ๊ะหนึ่งทีครับ โอ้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 ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก พาวิ่งอ้อมแมปก่อนแป๊บเราขอเก็บของก่อน นายอย่าเพิ่งตามมา โอ้ย โอ้ยชิบหาย โอ้ยเฉียด เกือบไปแล้ว เกือบแล้วไหมล่ะ
ต้อง
เจ๊เอ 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 เจ๊เอ
เลิกเรียนความไหม
โอ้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 อยู่ไหน My God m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 y God เฮ้ย ปรสิตโผล่ อย่างนี้เราต้องโชว์เมฟ ขึ้นไปฟันเลย โอเค เอ้ย บอกให้ขึ้นไปฟันไม่ใช่มาฟันใต้ตีนมันนะ ไม่เอา เนี่ย เอาดิ เอาดิ โอ้โห ยิงหำก็ได้ด้วย อย่างนี้ด้วยเหรอ แบบนี้ได้ด้วยเหรอ มา เอาดิ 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 โธ่ นายเป็นอะไรล่ะเพื่อน มาอีกแล้ว โอเค ฟันไปสองรอบแล้ว โอเคเรามีระเบิดอยู่หนึ่งนัด จัดไป โบ เจ็บไหมล่ะ อย่างนี้ต้องตามด้วย TMP เรา เอา TMP นี่คือ กดผิดอันนี้เหรอ เดี๋ยวนะ TMP อ๋อนี่ไง TMP โอ้โห กดผิดไปเอาปืนพกซะงั้น นี่ไง เอาดิเอาดิเอาดิ มันมาแล้ว ขึ้นไปโชว์แมวหน่อยเอา อย่านะอย่านะ เราสู้นะเว้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนทำไมจะทำไม เออ ให้มันรู้สมั่งว่าไผ่เป็นไผ่ อันน่ะงอกแล้ว ขึ้นไปฟันอีกทีหนึ่ง รู้เรือเลยคราวนี้โอเค เซอร์ยิงซ้ำได้ไหมนี่ไง เฮ้ยมีของ drop 75,000ก็โอเคอยู่นะ โอ้ย โอ้ยโอเคก็ผ่านไปถึงด่านต่อไปนะ โอเคครับก็สำหรับ part นี้ขอจบไปเท่านี้นะครับ See you.
You know the way back, you just crash right into me, but it's not so easy.